งลุกโชนขึ้นเฟรมไคเซอร์ จงลุกโชนดังใจของฉันเลย ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Skr Tv หนึ่งเช่นเคยครับวันนี้ก็อยู่กับซากีนะครับวันนี้เราจะมาแข่งรถกันนะครับผมซากีคือเพื่อนของพี่เองนะครับผมเราจะมาแข่งรถกันใครชนะ ก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ก็โอเคเดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับโอเคครับตอนนี้เขาก็ขับรถอุ้ยแว้นจ่าเลยครับแว้นจ่าเลยครับโอ้โหพี่ก็ขับรถคันนี้นะครับ รถเต่าเขย่าตูดไม่ใช่นะ <laughs> เราเล่นนะก็เราจะบีบแต่นะครับ3 2 1 let's go ว้าวไปแล้วออกตัวพิฆาตนะครับโอ้โหตอนนี้เลี้ยวซ้ายไม่ใช่เลี้ยวขวาสิเอ้ย รถแรงว่ะรถแรงว่ะรถเครื่องเลยจะมาสู้รถเต่าต่อยเต่าต่อยเต่าตูดอะไรก็ช่างไปเถอะก็กระโดดไปหนึ่งทีแล้วก็วิ่งไปแล้ว แรงแรงจนฉุดไม่อยู่จริงๆครับคันนี้โอ้แรงมากเลยครับแรงจนแบบ เลี้ยวขวา มืดมากเลยจังหวะนี้ก็แข่งนะก็ชิวๆแล้วครับก็ไม่แบบ ก็กินขาดแหละครับรถมันแรงโอ้ยมันแซงแล้วโอ้ยมันแซงพี่ไปแล้วโอ้ จะจัดการยังไงดีเราต้องเฟรมไคเซอร์นะครับผมใครเคยดูการ์ตูนตอนเด็กๆนะครับผมการ์ตูนจักรยานนะฮะมันก็โอ้แรงแรงแรง โอ้พลิกเลยครับโอ้โหเผ็ดน่าดูนะครับพ่อพลิกนะครับโอ้โหกระโดดไปหนึ่งทีนะครับตอนนี้ก็แซงไม่ได้แรงอุ้ยแซงแล้วครับโอ้โหแซงแล้วจังหวะนี้โอ้ไปแล้วอ้าวรถมันลอยรถมันลอยแรงแรงเฮ้ยโอ้ว้าวอุ้ย เฮ้ยเขาขี้โกงเขาไปทางลัดเฮ้ยขี้โกงว่าซากิขี้โกงว่ะ ทุกคนซากิขี้โกงโอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วครับผมโอ้โห จงลุกโชนขึ้นเฟรมไคเซอร์จงลุกโชน ดักใจของฉันเลยไปเลยไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วครับผมโอ้ รถแรงมากเลยครับใครอยากมาแข่งกับพี่นะโอ้ย ทำไมมันไม่กระเด็นวะมันไม่เหมือนของจริงเลยวะ มันต้องกระเด็นนี่รถเครื่องอ่ะรถจักรยานยนต์มันก็ไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วชนไปอีกหนึ่งดอกครับผมเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเอ้ยเอ้ยจะเข้าใจแล้วทุกคนเราไม่น่าไม่ได้แบบนี้เลยเอ้ยจะเข้าใจแล้วโอ้ย เราชนะนะครับทุกคนโอ้ไม่เราประมาทไปหน่อยนะแล้วขับไปไหนอะซากีขับไปไหนนะมานี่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  <laughs> ขับไปไหนของแกนะโรยเกลือไปหนึ่งทีนะครับผม อุ้ยอย่างเฟี้ยวอะทำให้ชนะพี่ได้ครั้งเดียวโอ้โหทำเป็นหัวใจนะครับโอ้ย ยิงกันเปล่า1-1เปล่าสกีฮะเดี๋ยวโอเคเราไปดูรอบสองดีกว่า โอเคครับรอบที่สองพี่จะขับรถเฟอร์รารี่ของพี่นะครับแล้วก็กระบะซิ่งนะครับกระบะซิ่งเมืองไทยนะครับผมสกีขับกระบะซิ่งเมืองไทยครับ อ้าว 3 2 1โอ้ตะกี้รอด้วยเฮ้ยขี้โกงอ่ะเราจะต่อให้เขานะครับผมเฮ้ยรถกระบะซิ่งนะฮะเราจะมาสู้ เฟอร์รารี่ของเรานะครับผม โคตรแรงครับน้องๆโคตรแรงครับ เลี้ยวขวาไม่หลุดโค้งด้วย <laughs> นี่ถ้าหลุดโค้งไปนี่อายมากเลยนะครับทุกคนโอเคครับจังหวะนี้เข้าโค้งไปโอ้ วัน <laughs> ไม่ใช่แล้วตอนนี้ น่า <laughs> จะเป็นรถกระบะมากกว่านะเสียงเป็นลอยไปแล้วครับทุกคนนี่ข้ามหัวไปดิ เอาไงล่ะเป็นไงล่ะรถเราแรงกว่านะครับเราก็ต่อให้เขาครับแต่ถ้ามีโทโบด้วยนะเจมฝากเจมนะครับเอาโทโบเข้ามาในเกมหน่อยครับผม ถ้าแข่งกัน 4-5 คันนี้น่าจะสนุกข้างหน้าดูนะใครอยากมาแข่งนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมเดี๋ยวพี่จะ add เพื่อนไปนะครับผม มาเลี้ยวขวาโจนอีกแล้วว่ะ เอาเสานี้ออกด้วยเจมโอ้โหซากีแซงไปแล้วอ่ะ เฮ้ยจะมาชนะเราได้ไงวะเนี่ย <laughs> ก็ โอเคครับจังหวะนี้ก็แซง
お前はもう死んでいる。
แซงแซงแล้วแซงแซงไปดิเบียดไปดิเอาไว้เอาไว้รถแรงมากเลยนี่มันไงล่ะข้ามไปเลยชนะแน่ชนะแน่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เอ๊ะโอ้ผู้ชนะได้แก่พี่ซุกนั่นเองนะครับผมพี่ก็ชนะรอบที่2แล้วถือว่าเสมอกันนะครับใครอยากให้มี EP 2ก็กดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับ
ครับผมโอเคบ๊ายบายรักทุกคนครับผม ครั้งนี้เสมอกันนะครับแล้วใครอยากแข่งกับพี่ก็มา
I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me.